สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ไป หนึ่งจุดสอง กันเยอะแล้วมาต่อกันด้วย หนึ่งจุดสาม กันบ้างดีกว่านะคะ ถ้าพูดถึงด้านนอกดูสปอร์ตหรูหรานะคะ ด้านในบอกได้เลยว่าหรูหรามากๆเลยนะคะ ต้องให้เขาเลยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น MAZDA สอง นะคะ ลูกค้าปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัว SKYACTIV High Connect นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม นะคะ ลูกค้าตัวนี้ค่ะ เห็นไหมบอกแล้วว่าถ้าพูดถึงความสปอร์ตเรียบหรู luxury ต้องให้มาด้าเลยนะคะ ไฟหน้าคันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าตัวนี้จะตัดด้วยโครเมียมนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ลูกค้า คันนี้เป็นล้อแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ ค่ะลูกค้า สภาพยางบอกได้เลยนะว่ายังใช้งานได้อีก สองถึงสาม ปีเลยนะคะ ในส่วนของกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมกระจกนะคะ ตัวนี้เป็นระบบ Smart Keyless นะคะ เวลาที่ลูกค้าเอากุญแจไว้ในกระเป๋าหรือว่าไว้ในกางเกงนะ แล้วก็ลูกค้าถือสัมภาระมาค่อนข้างที่จะเยอะ หมดปัญหาหายห่วงในการหากุญแจนะคะ สามารถกดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าจะมีมาให้กันถึง สองจุดเลยสำหรับมาด้าคันนี้นะคะ ด้านหลังสามารถกดจาก D mode ได้เลยนะคะ ถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ ตัวนี้จะได้กึ่ง ห้า ประตูไปด้วยนะคะ ลูกค้าเพราะเบาะของเขาสามารถพับได้แล้วก็ทะลุไปถึงด้านในได้เลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของอุปกรณ์ของเขานะคะที่ให้มานะคะ ลูกค้า เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงคันนี้อยู่ครบแล้วนะคะ ลูกค้าถือว่าลูกค้าได้ไปเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจำพาไปชมในส่วนของด้านในบ้างดีกว่านะคะ ว่ามาด้าตัวนี้ให้ออปชันอะไรมาบ้างค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.
เข้ามาในส่วนของด้านในนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นระบบ push start ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านในดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าสำหรับออปชันที่เขาให้มานะคะ ก็พวงมาลัยแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คอนโซลกลางค่ะลูกค้า ตัวนี้ก็รองรับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี คันนี้รองรับมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เครื่องเล่นความบันเทิงนะคะ ลูกค้า signature ของเขาเลยนะคะ คือคอนโซลด้านหน้านะคะ ลูกค้าเห็นไหมยาวๆแบบนี้เลยนะคะมาด้าเนี่ยจำชอบมากๆเลยในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะในส่วนของ นี่ค่ะ แอร์เป็นแบบ manual ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้านี่ที่เสียที่เสียบนะคะ ซี ดี จะอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าแล้วก็สามารถชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์แบบออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากขับแบบซิ่งๆ ตัวนี้ก็มีโหมดสปอร์ตให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของเบาะค่ะ เบาะมาด้าเนี่ยจะไม่เหมือนรุ่นอื่นเลยนะคะ ในส่วนของพนักพิงของเขาค่อนข้างที่จะยาวกว่ารุ่นอื่นเลยนะคะเบาะค่อนข้างที่จะรับกับสรีระของผู้โดยสารเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะน่าใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ ลูกค้าด้านหลังก็ถือว่าเบาะผ้ายังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าน่าใช้งานมากๆเลยนะคะออปชั่นที่เขาให้มานะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบกันลื่นไถลนะคะ เวลาที่ขับไปเนี่ยเกิดฝนตกถนนลื่นแน่นอนนะคะ ตัวนี้จะช่วยควบคุมการทรงตัวรถนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะเดี๋ยวพาไปชมค่ะลูกค้าถ้าพูดถึง Mazda เนี่ยบอกได้เลยนะว่าน่าใช้เหมือนกันนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ถือว่าประหยัดน้ำมันเลยนะคะ ให้ดูที่ฝากระโปรงก่อนเลยนะคะ ไม่มีรอยไขเลยนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจว่าทำไมคันนี้ไม่มีแผ่นกันความร้อนนะคะ ตัวนี้ไม่มีตั้งแต่ป้ายแดงแล้วนะคะ ลูกค้าห้องเครื่องค่ะรอยสีเม็ดอาร์คคันนี้ยังอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปเนี่ยเหมือนได้รถใหม่ไปใช้งานแน่นอนนะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ อยากฟังราคาแล้วใช่ไหม ราคาเจ้า MAZDA สอง ตัวนี้นะคะ High Connect นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าบอกได้เลยนะ ใช้ได้แบบยาวๆเลย ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับใครนะคะ อยากชมรถตัวจริงสามารถเข้ามาชมได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะ นี่ ยังไม่หมดบอยรถบ้านนะคะ ลูกค้าให้โปรโมชั่นเดือนมกรานี้นะคะ ฟรีจัดโอน หนึ่งหมื่น บาท ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้าแล้วก็ W Smart ช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีรถสไลด์ให้ ห้าสิบ กิโลแรก ไม่ว่าลูกค้าจะแบตหมด น้ำมันหมด ยางรั่วยางแตกที่ไหน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเรารองรับให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ลูกค้ามูลค่ารวมแล้วกว่า ห้าพัน บาทเลือกได้เลยนะคะ ว่าลูกค้าอยากได้อะไรนะคะ วันนี้ค่ะจำต้องขอฝากเจ้า Mazda นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสาม SKYACTIV High Connect ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้จำต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ